We're gonna go out and
จะเดินทางไปอ่าวมาหยากันค่ะ ไปเกาะพีเลกัน เดินทางจากเกาะพีพี
Longboat to Maya Bay.
เกาะพีพีจะมีอยู่2เกาะนะคะ คือพีพีดอนกับพีพีเละที่เราพักอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนของพีพีดอนค่ะ เราจะนั่งเรือหางยาวไปที่พีพีเละกันนะคะ เพื่อที่จะไปที่ปิเละลากูนกับอ่าวมายาค่ะ
เรานั่งเรือหางยาวไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะผ่านเกาะแก่งเล็กแก่งน้อยผ่านไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างที่สวยงามมาก เราจะเห็นว่าน้ำทะเลตรงนี้จะยังไม่ได้สีเขียวนะ จะเป็นสีของน้ำทะเลสีฟ้าธรรมดาค่ะ
ร้อนค่ะร้อน
ผ่านเกาะเล็กเกาะน้อยนี่ค่ะจะมีรูปร่างแปลกๆสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ เรือก็จะโคลงเคลงโคลงเคลงหน่อยนะ เรือหางยาวเนี่ยที่เราเห็นคนอื่นมาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวเซ็กซี่ก็ไปนั่งถ่ายรูปบนหัวเรือนะ แต่เรายังไม่กล้าเพราะว่าเรายังกลัวเรืออยู่นะเพราะว่าเนี่ยเรือหางยาวของทางภาคใต้ที่เรานั่งครั้งแรกเขาก็จะสวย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 อีกแบบหนึ่งค่ะ เมื่อถึงเกาะปิเละนะ พีพีเละก็จะสังเกตเลยว่าสีน้ำนี่จะเขียวเลย เขียวเป็นเขียวมรกตและใสมาก เราก็จะผ่านตรงถ้ำไวกิ้งนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเพราะว่าช่วงนั้นที่เราไปนี่เขาห้ามเข้าค่ะ ดูสีน้ำเลยค่ะ สังเกตเลยว่าสีน้ำนี่จะเขียวมาก เขียวและใส
Yeah, this is pretty sweet in here. It's beautiful, cold, crystal clear water. People snorkeling, hanging out. Absolutely gorgeous here. Oh man, this place rocks. Got our captain, man. Captain number one. Number one captain. Look at this The water is beautiful.
ให้ดูน้ำค่ะ น้ำใสมาก
ตรงปิเละลากูนเนี่ยเราจะไม่ได้ลงเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าเราแค่นั่งเรือชมเฉยๆ เพราะว่าเราจะไป ดำน้ำไปที่อ่าวมายากันค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราแค่นั่งเรือชม ความงามของเกาะแล้วก็ น้ำที่ใส สีเขียวมรกต ต่อไปเราก็จะไปที่อ่าวมายา ถึงแล้วค่ะท่าเทียบเรืออ่าวมายาจะมีทาง ขึ้นแค่ทางเดียวนะคะ ตอนที่เราไปเนี่ยเขาห้ามลงเล่นน้ำค่ะ แต่ว่าสามารถที่จะลงไปถ่ายรูปได้ แต่ห้ามเล่นน้ำค่ะ ตรงบริเวณอ่าวมายานะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเลย ก็จะถ่ายรูปกัน ลงไปได้แค่ถ่ายรูปค่ะ แต่ห้ามเล่นน้ำ
มายาบี คนเยอะค่ะ
เราอยู่ที่อ่าวมาหยาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็ กลับ ลงเรือหางยาวเหมือนเดิมเพื่อที่จะไปดำน้ำต่อค่ะ
ไปแล้ว
หลังจากที่เรานั่งเรือหางยาวไปนะคะ เราก็จะไปในฝั่งตรงข้ามของอ่าวมาหยาก็คือใกล้ๆนั่นแหละก็เพื่อที่จะดำน้ำ เราดำน้ำนี่ก็จะเห็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะ แต่ว่าเราดำได้แป๊บเดียว เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของเราที่เราดำน้ำ เรายังไม่ถนัด แต่สำหรับ จิมแล้วเขา ไปได้ฉลุยเลย หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับค่ะ ก็กลับทางเดิม แต่คราวนี้ความกลัวเรือก็ลดน้อยลง เราสามารถเดินไปเดินมาบนเรือแล้วก็ไปบนหัวเรือถ่ายรูปได้ โดยที่ไม่กลัวแล้ว แต่ความเซ็กซี่ก็จะไม่มีนะ เพราะว่า <laughs> ถ่ายไป ตอนขากลับเนี่ยฝนก็ตกนะคะ ฝนตกในทะเลเลย
เรือหางยาวกลับ
ขากลับนี่เราก็นั่งเรือผ่านไปที่ หินอูฐนะคะเกาะอูฐจะเราเห็นว่ารูปร่างหน้าตาเขาจะเหมือนอูฐมากเลย ก็ถ่าย เก็บไว้ค่ะ ก็จบนะคะสำหรับทริป Phi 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 เล1วันค่ะ แล้วก็เราก็เดินทางกลับกรุงเทพตอนบ่ายค่ะ